สวัสดีครับทุกลูกคนทางบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับ มาสวัสดีกันช่วงนะครับบ่ายสามโมงแลงนะครับ นี่กะ นะครับ พอดี ไปช่องจอมานะครับพี่น้องพอดีไปซื้อเห็ดเข้าเจ้าแล้วก็เข้าเจ้าให้นะครับขี่เห็ดมาพวก พวกมันแตกออกจากดอกดีๆนะครับ พวกเงาพวกหยังที่เขาแต่งมาเลยพี่น้อง เพิ่นให้มาสองถุงนะครับก็เลยสิเอาลองมาฝังเล่นๆเบิ่งนะครับ ฝังเลยนะครับบ่หมักนะครับ พี่น้อง ให้ยายพิณเราคนอยู่ เออ เอาออก นะครับ อยู่ในป่าเนี่ยครับ ป่าที่นี่แหละป่าพยุง ฝังใส่เงานั่นเงานี่ไปเสร็จแล้วครับพี่น้องเฮ็ดเบิ้ง นะครับ บ่ได้หมักเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันเป็นป่า ดงดิบไปแล้วนะครับ จุดนี้ เด้อคนไปเด้อ เป็นหลุมบางทีแหละครับฝังไว้ทิ้งทิ้งไว้ลองเบิ่ง ถ้ามันติดมันก็นะครับก็สิเกิดลามๆไปอยู่ดอก ต้นแดง มันเป็นพวกเห็ดไข่เห็ด อิหยังอ่ะ เห็ดน้ำหมากเห็ดละโงกผสมกันเลยนะครับเชื้อเห็ดที่ เขาเจ้าให้มานะครับ นี่แหละ มันเริ่มที่เน่าแล้วพี่น้องเห็นบ่ เราก็จะจับถมถมโรยเลยนะครับ มีเริ่มมีกลิ่นเลยพี่น้องสองถุง นะครับ ไม่ได้หมักได้หยังเด้ พี่นายใจพินฟังพี่อีก ต้นยางนาเพีย จุดนี้ก็ปล่อยอึ่งไปแล้วประมาณหลายตัวเติบแล้วครับยี่สิบตัว แล้วก็ที่ฝัง บริเวณนี้ครับปกตินะครับ มันก็สิขึ้นอยู่ดอกเห็ดเพราะมันเป็นไม้ป่าเนาะพี่น้อง ร่มรื่นนะครับนี่นี่ ใบไม้ก็โล้น เต็มแล้วครับ ฮะ นี่หยัง อยู่ไส นั่นละเห็ดน้ำหมาก นะครับมันเป็นขอบสระแล้วมันมันเป็นร่องกลางพี่น้องผมก็เลยจักเฮ็ดอิหยังนะครับมันเป็นรอยต่อระหว่างสระ นะครับข้างหน้ากับข้างหลัง แล้วมันเป็นหอม ผมก็เลยว่าเอาเอาต้นไม้มาปลูกลองเบิ่งมันก็เลยได้จังซี่แหละครับ มันเป็นหอมนะ แบบระหว่างรอยต่อแล้วมันแผ่นดินมันบ่สูงมันเป็นหลุม มันต่ำกว่าขอบสระ ผมก็เลยเอาเอาต้นไม้มาปลูกลองเบิ่งก็ได้จังซี่แหละครับนี่ พยุงแหน่ไม้แดงไม้ ยางนาแหน่นะครับ บักม่วงอันนั้นอันนี้เนี่ยพุ่นเต็มเลย นะครับ อันนี้เอาเห็ดรวมเบิ่ง แต่ก่อนนี่ตัดหญ้ารถไถนาขึ้นมาเลยครับเด้อนี่ซุ่มนี่ ผมเอารถไถนาไถนาขึ้นมานะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันแล่นยังบ่ได้ดอกแต่ยุคแรกๆนะครับเอารถไถนาตัดหญ้าทั้งคู่นี่แหละให้งัวนะครับ แต่ที่นี่ผมก็เลยมีไอเดียว่านะครับปลูกต้นไม้ใส่เลย ก็เลยได้จึงเห็นนี่เนาะ คุ้มเบิดอันนี้ก็สิเป็นร่องยางนานะครับ สวยงาม อันนี้ก็เป็นบ่อไปนะครับ ฝังเชื้อเห็ดนะครับวันนี้ ได้เวลาฝังเชื้อเห็ดนะครับให้พี่น้องเขาเบิ่ง บ่ได้มักได้หยังนะครับ ก็ลองเอาฝังลองเบิ่งมันสิเป็นหยังบ่ <laughs> ก็ประมาณสองมื้อแล้วบ่เชื้อเห็ดเริ่มสิเน่าแล้ว พี่ไอ้ประพิษมากวนทั้งพี่ไป มามาพี่ก่อน ฟืนนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับหลายแฮง ต้นตะเคียนครับ ปลูกบ่ตายจักต้นเลยพี่น้องเด้อผมบอกไว้เท่านั้นล่ะนอกจากว่า ถือเครื่องตัดหญ้าแล้วมันก็โป่งซ่ากว่าหมู่มันก็โป่งคือเก่านะครับ มันถือเครื่องตัดหญ้านะครับ แต่ว่าบ่ตายจากต้นนี่ เห็นบ่นี่ ถือเครื่องตัดหญ้านี่พี่น้อง มันก็โป่งใหม่ต้นแดง เขาก็ได้ต้นใหม่ขึ้นคือเก่า มันแต่เฮาได้ฝังเหงาเขาแล้วนี่ นี่คือถือเครื่องตัดหญ้าเด้เห็นบ่เหงาไงเลยนี่ นี่คือเงาเขาแล้วนี่ แต่ว่ามันโป่งใหม่ โป่งใหม่เปิดเบิ่งมันตัดได้จังไดป้าพิน เงาบักใหญ่นะต้นแดงนะ คิดเงินมันหลายว่ะ
กุ๊ก
นี่เอานี่
เป็นกุ๊กกระเดา
ต้นผักกระเดามันขึ้นเบิดละ เชียใบมันออกทีหลังกลนลงไปรถ
เสียทิม
เออ มา โรยเชียทีนี้มา ยกมา บ่เอาส่วนมาตากเอารถ โรยๆอะไรดอก
นี่มัน
เอามือ นะครับยายพินโชว์เลยนะครับ คือมีฝาสปายวะ
มักจะพูดหรอวะ
อืมมักโพด
ไม่ไรเลย
มันก็ใส่พอสมควรนั่นแหละเออจะเออทำนั่นแหละ เชี่ยเห็นยังไง หึ
เห็ดละโงก
ทำนั่นแหละ
เห็นไหม
อืม
เห็ดละโงกเก็บ
กินแห้งๆพี่น้อง ฝังทิ้งไว้นะครับ เพื่อมันขึ้นเพื่อได้กินนะครับ
เป็นของ มีไก่
มันขึ้นเลย
เต็มเลยมัน
เห็นน้ำมากอะ ฝังไว้ทื่อๆพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อมันได้กิน แต่บ่น่าพลาดนะ เห็ดก็ราคาแพงนะครับเด้อ เห็ด เห็ดราคาแพงอยู่ ถมไว้ เพิ่นให้ฟรีเลยครับ ก็เลยเอามาเห็ดนะครับ เขาไปซื้อน้ำเห็ดน้ำเพิ่นมาขาย เขาพอนะครับ ฝังไว้ เพื่ออนาคตนะครับ ถมแล้วติ ฮอดปุ่นบ่ล่ะ ฮอดใส่อะ นะครับ ถมปั๊บ เบิดไป กวนไว้ เอาถุงออกเนี่ย เอาน้ำมันที่หลังถุง แล้วกวนเพิ่มเอามายายมาโหลดเจ้าได้กวนเพิ่ม นะครับพี่น้อง เชื้อเห็ดนะครับ หยัง ฮะ ประทันได้โรยติ บ่อยไกลมันมาหอดพี่ดอก ขังดีเนี่ยแล้ว นี่ อันนั้นโรยมาเบิดแล้วบ่ มาทางพี่เฮา พี่เด้ แม่บักม่วงหล่นหรือหยังอัน ประเพียน หล่นสามพุ่นน่ะ มันก็มีมันถือฝนก็หล่นข้างหล่นเนี่ยแหละ โอ้พี่น้องบักม่วงหล่นหลายอีหลีว่ะ เป็นหน่วยทุกต้นเลยพี่น้องหล่นคัก เออบักม่วงหล่นนะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนะ มันถือฝนนะ เพื่อ แม่น เบิ่งนะ เอาไปทางนี้บักฮุงขึ้นเหลือหลายแต่ประเพ็ญ ฝั่งนี้บักฮุงเหลือทุกต้นเด้เนี่ย แต่ว่าฝั่งนี้บ่ผ่านว่ะ ที่ได้มาเสียหญ้าพี่น้องทั้งบักทั่วทั้งอันนี้นะครับ เสียหญ้าเอาต้นไม้ ต้นบักฮุง เบิดยัง เอา เบิดคือบ่บอก เอา ตามนั่นแหละ นะครับก็ประมาณนี้พี่น้อง โรยเสร็จแล้วล่ะ ต้นไม้มันหลายครับผม ต้นไม้มันหลายมันก็ นี่แหละ ก็ยายมันนำเทียนมาพอแล้วพี่น้อง ค่อยๆนี่แหละ ไปพ่ออยู่ใส่เอามาลงปีละน้อยเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองอยู่หรอกที่ นะครับเบิ่งทรง เฮ้ย ฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ขี้เหล็กหลายหลายจ้ะพี่ ตัดแต่งกี่ไว้นะ เฮ้ยยอดขี้เหล็กอะ บักสีดาก็เยอะ พี่พี่น้อง เข้ามาในป่าดงดิบ เบิ่งห้อยอันน้ำมันไหลแล้วก็ไกลเคียพี่น้อง ต้นยางนาทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ก็พาพี่น้องเฮาเบิ่งสวนนะครับเบิ่งหัวเบิ่งสวนมันมีหลายโซนนะครับเด้อ นี่ หลายโซนหลายหม่องนะครับ นี่ก็ฝังเชื้อเห็ดไปนะครับ ฝังเชื้อเห็ดแน่ มื้อนี้ก็บ่ได้ฝังนะครับมันหลาย พี่เต็มอยู่ มีแต่ต้นไม้เศรษฐกิจนะครับพยุง ต้นต้นแดง ตะเคียนทอง ยางนา แล้วก็อิหยังอีก ต้นพยุงไหหลำบ่พี่น้องนี่ นี่เด้ เต็มเลย อันนี้บักขามยักษ์ บักขามยักษ์ปลูก นี่เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขามผมก็แต่งอยู่แต่ว่าน่าจะได้กินน้อยอยู่หรอกนี่ หลายปีแล้ว นี่หยัง ตกแล้วฝนมันบ่เซาเสียเนาะ ได้บักบวบเขาไปเอาขึ้นข้างได้ไปนี่ ไปเอาข้างมาตัวไม่ต้องเสียหญ้าก่อนจะเอาข้างมาใส่ เสียเราข้างก้นอันนี้ไป ก้นอันนี้ไปใส่ เพราะว่าต้องเอารถไถมาไถนี่เดี๋ยวนี้ไปเห็นนี่ ปลูกไม้อีก ตอนนี้ก็ได้เก็บจนว่าแล้วนี่ แถวเดียวเอามาแถวนี้คือว่าขึ้น แถวนี้คือขึ้นดีแท้ มันน้ำทับพอดีพี่น้อง ฝนก็เริ่มสิมาอีกแล้ว ฝนก็เริ่มสิมาอีกแล้ว โอ้ยมาไผ่หลายเด้ไผ่บงหวานนะ บ่เอาติ ไปเอาเสียมจากเขาเฮา เอาเสียมไปเอา เดี๋ยวที่ท้ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งทับไผ่บงหวานอีกเด้อครับเด้อ นะครับ อีกจักคลิปนะครับ ไผ่บงหวานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับที่พาพี่น้องเฮาถ่ายเบิ่งไผ่บงหวาน ให้เบิ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาพี่น้องเฮาใหญ่ เชื้อเห็ดนะครับ แล้วก็ คลิปต่อไปจะพาถ่ายวิดีโอดู สับไผ่บงหวานเอาไปต้มนะครับกินนะครับ อืมหลอกพี่น้องเบิ่ง ไอ้หลอกผมเอามาเอาหัวมาฝังฝังไว้นะครับ เกิดทุกต้นเลย นะครับพี่น้อง นี่ครับมาหอดปลาไผ่บงหวานแล้ว เราจะอัปเดตให้ดูนะครับผม ว่ามันที่ได้ จากนอนะครับพี่น้อง รอติดตามชมเบิ่งได้นะครับผม สวัสดีครับ